วิธีการในการสู้กับทักษิณชินวัตรในการเลือกตั้งเนี่ยถ้าไม่มีการแทรกแซงอย่างไม่เป็นธรรมจากองค์กรอิสระถ้าไม่มีปฏิบัติการนิติสงครามจากศาลรัฐธรรมนูญหรือกกตเนี่ยแล้วถ้าปล่อยให้แข่งเนี่ยรอบหน้าเนี่ยมันจะตื่นเต้นถ้าเกิดธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมาพิธาลิ้มเจริญรัตน์มามา tag team ช่วยกันหาเสียงเป็น trios กับเท้งเพราะเท้งคนเดียวแรงไม่พอเท้งคนเดียวแรงไม่พอสู้กับพ่อลูกตระกูลชินวัตรอุ๊งอิ๊งและทักษิณเป็น duumvirate ซึ่งน่ากังวลสำหรับเท้งคนเดียวสิ่งที่น่ากังวลเกี่ยวกับการเมืองไทยไม่ใช่ธนาธรและไม่ใช่ทักษิณสิ่งที่น่ากังวลเกี่ยวกับการเมืองไทยก็คือว่าทั้งหมดนี้มันไม่ได้จบลงด้วยการวัดพลังกันระหว่างส้มและแดงสิ่งที่น่ากังวลเกี่ยวกับการเมืองไทยคือทั้งหมดนี้มันจบลงด้วยตุลาการภิวัตน์ที่ทำลายระบอบประชาธิปไตยแทนที่คุณจะปล่อยให้ทักษิณแข่งกับธนาธรเขาไม่ปล่อยหรอกฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ต้องการลงรายละเอียดในประเด็นที่ว่าทักษิณกับธนาธรซัดกันอย่างไรผมคิดว่ามันเหมือนกับว่าถูกหลอกให้มีการแบ่งแยกและปกครองแล้วก็รบกันเพื่อความสุขของฝ่ายเผด็จการ ในเมื่อแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราอยู่ฝั่งเดียวกันหมด คนซึ่ง enjoy การซัดกันแบบนี้มากที่สุดคือคนซึ่งอยู่ฝั่งเผด็จการเขาแบ่งส้มและแดงเขาแบ่งทักษิณและธนาธร We were all originally on the same side ไม่ใช่หรือ คุณทักษิณขึ้นเวทีปราศัยที่อุดรธานีซึ่งน่าตื่นเต้นนะครับผมคิดว่าเป็นบรรยากาศที่ดรทักษิณชินวัตรได้มีโอกาสเป็นตัวของตนเองที่มีความสนุกสนานสำหรับบรรดาแฟนๆคุณทักษิณและอุดรธานีเนี่ยเป็นพื้นที่ซึ่งพรรคไทยรักไทยชนะอย่างถล่มทลายพรรคพลังประชาชนชนะอย่างถล่มทลายและแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยซึ่งไม่ได้แรงเท่าในระยะหลังเนี่ยก็ยังสามารถคว้าชัยชนะได้ถ้าคุณย้อนกลับไปดูการเลือกตั้งอบจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปี สองห้าหกสาม ตอนนั้นเนี่ยที่อุดรธานีมีผู้สมัครรวมทั้งสิ้น เจ็ด หมายเลขด้วยกันผลการเลือกตั้งปรากฏว่าวิเชียรขาวขำซึ่งเป็นผู้สมัครจากเพื่อไทยเนี่ยชนะการเลือกตั้งในรอบนั้นคุณวิเชียรเนี่ยชนะการเลือกตั้งในปี หกสาม ด้วยคะแนนที่สูงนะฮะได้ไป สามแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบสาม คะแนน ก็คือ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนคณะก้าวหน้าคุณฐานวัฒน์ธนาธัญพิษได้ไป หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อยหนึ่ง คะแนน ยี่สิบเก้าจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผู้ซึ่งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในรอบนั้นนะฮะ หกแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ส่วนเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยก้าวไกลตีตื้นขึ้นมานะครับในปี หกหก เลือกตั้งทั่วไปที่จังหวัดอุดรธานีเพื่อไทยได้ไป สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนก้าวไกลได้ไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลือกตั้งทั่วไปในปี หกหก เนี่ยก้าวไกลได้ไป สองแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อไทยได้ไป สามแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนน เสร็จแล้วมีการเลือกตั้งอบจ นะฮะปี หกเจ็ด ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนในรอบนี้ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีสราวุธเพชรพนมพรพรรคประชาชนมีคณิสรขุริรังเหรอฮะอ่าผมจะบอกว่าเป็นเมืองหลวงของเสื้อแดงก็ใช่แต่ประเด็นก็คือว่านี่เป็นพื้นที่ซึ่งต่อให้ในจังหวัดนี้ก้าวไกลพอที่จะเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นน่ะมันเป็นพื้นที่ที่ยังไงยังไงก็เป็นของทางพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนทักษิณชินวัตรแล้วก็เพื่อไทย ผมเลยมองว่าการที่คุณทักษิณลงพื้นที่แล้วก็ปราศัยในโซนนี้เนี่ยเป็น safe zone ทางการเมือง ก็คือว่ามันไม่ต้องมานั่งเดิมพันหรอกว่าเฮ้ยในรอบนี้เนี่ยเพื่อไทยชนะเพราะทักษิณชินวัตรลงช่วยหาเสียง ในการแข่งขันเลือกตั้งนายกอบจ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนรอบนี้คุณทักษิณลงช่วยหาเสียง เพราะฉะนั้นเพื่อไทยเลยชนะจริงๆไม่ใช่ คือเพื่อไทยชนะอยู่แล้วในรอบนี้ แต่ว่าความที่ผมบอกว่าเป็น safe zone ก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยหลังจากวันเลือกตั้งมันจะสามารถพูดได้เต็มปากเนี่ยสำหรับฝั่งของคุณทักษิณสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่า เพราะท่านได้ช่วยลงหาเสียงในพื้นที่เนี่ยพรรคเลยได้ความนิยมมากขึ้น ผมคิดว่าเขาต้องการที่จะ convince คุณทักษิณในภารกิจนี้ว่าคุณทักษิณยังขลังอยู่ ประเด็นของผมมันคืออย่างนี้ ถ้าขลังจริงๆอ่ะคุณทักษิณต้องลงพื้นที่แบบนี้ แล้วก็เป็นพื้นที่ซึ่งเพื่อไทยอ่ะไม่ได้ชนะอยู่แล้ว ก็เป็นพื้นที่ที่รอบที่แล้วเนี่ยก้าวไกลชนะแปลความว่ายกตัวอย่างสมมติที่เชียงใหม่อ่ะเป็นพื้นที่ที่ก้าวไกลแย่งชิงไปแล้วใช่ไหมหรือจังหวัดอื่นก็ได้ผมไม่รู้สิมันมีโซนที่เมื่อก่อนไทยรักไทยพลังประชาชนแล้วก็เพื่อไทยชนะตลอดอ่ะแล้วก็ในในการเลือกตั้งรอบที่ผ่านมาเนี่ยสีส้มเนี่ยชนะแล้วก็แล้วก็โค่นบ้านใหญ่บ้านเดิมได้สำเร็จของทางเพื่อไทยอะไรเงี้ยถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเป็นพื้นที่ซึ่งส้มแย่งไปแล้ว ยกตัวอย่างง่ายๆ คือกรุงเทพมหานครเนี่ยไม่ใช่ safe zone ของคุณทักษิณคือถ้ามีการเลือกตั้งท้องถิ่นในกรุงเทพมหานครเนี่ยซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยก้าวไกลได้ไปพอสมควรแล้วกรุงเทพมหานครนะฮะในรอบที่ผ่านมาเนี่ยก็เหลือสสเขตเดียวอ่ะคุณอิ่มอ่ะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยที่เป็นเพื่อไทยก็เหลือแค่เขตเดียวที่เป็นเพื่อไทย ส่วนที่เหลือก็ส้มไปหมดแล้ว คนกรุงเทพนี่แหละส้มแล้ว ถ้าถ้าคุณทักษิณสามารถทำให้เพื่อไทยได้กรุงเทพสิอ่ะอันนั้นคือขลัง แต่อย่างไรก็ดีผมเชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นที่นิยมในสายตาของประชาชนเนี่ยมากกว่าแค่ลูกสาว บุตรธิดาคุณแพทองธาร คุณแพทองธารก็มีออร่าแต่ว่าออร่าไม่เท่าคุณพ่อของตนเอง เพราะฉะนั้นคุณทักษิณลงพื้นที่ทำให้แคนดิเดตของเพื่อไทยได้คะแนนมากขึ้นไหมมากขึ้น เป็น difference maker ไหมเป็น สร้างความฮึกเหิมในจิตใจของนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยกลับมาเหมือนเมื่อก่อนไหมใช่ คุณทักษิณเองเมื่อวานก็ฮึกเหิม อันนี้เป็นคำชมนะฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคุณทักษิณเป็น difference maker เพิ่มคะแนนได้ และที่คุณทักษิณบอกว่ารอบหน้าเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยเพื่อไทยกวาดมากกว่า สองร้อยเนี่ยก็ไปนไปได้ถ้าคุณทักษิณมีโอกาสหาเสียงเองตลอด ถ้าคุณทักษิณหาเสียงเองตลอดในการเลือกตั้งสนามใหญ่ครั้งหน้า ก็จะได้คะแนนมากกว่าคุณเศรษฐาหรือคุณอุ๊งอิ๊งหาเสียง เพราะว่าตัวอัลฟามาเองเนี่ยมันทำให้ความคึกคักกลับมาเชกเช่นเดียวกันการเลือกตั้งรอบหน้า ถ้ามีแค่เท้งเสร็จแล้วถ้ามีทั้งเท้งทั้งพิธาและธนาธรเนี่ยมันสามารถเขาเรียกว่า rally base ดึงทุกคนซึ่งเป็นคนซึ่งจะใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งจะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยออกมาสนับสนุนอย่างเต็มที่ ปรากฏการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นในกรณีของโอบามา ตอนที่โอบามาลงในนามพรรคเดโมแครตโอบามาลงกับเดโมแครตคนมาเลือกมากกว่าแฮร์ริสลงเพราะว่าตัวพ่อมาเองคำว่าตัวพ่อคือตัวเก่งสุดในพรรคตัวท็อปของฝั่งเดียวกันเพราะฉะนั้นในรอบหน้าวิธีการในการสู้กับทักษิณชินวัตรในการเลือกตั้งเนี่ยถ้าไม่มีการแทรกแซงอย่างไม่เป็นธรรมจากองค์กรอิสระถ้าไม่มีปฏิบัติการนิติสงครามจากศาลรัฐธรรมนูญหรือกกตเนี่ยแล้วถ้าปล่อยให้แข่งเนี่ยรอบหน้าเนี่ยมันจะตื่นเต้นถ้าเกิดธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมาพิธาลิ้มเจริญรัตน์มามา tag team ช่วยกันหาเสียงเป็น trios กับเท้งเพราะเท้งคนเดียวแรงไม่พอเท้งคนเดียวแรงไม่พอสู้กับพ่อลูกตระกูลชินวัตรอุ๊งอิ๊งและทักษิณเป็น duumvirate ซึ่งน่ากังวลสำหรับเท้งคนเดียวแต่ถ้าเท้งสู้แบบ The Avenger คือมีทั้งธนาธรและพิธาสู้ได้ ในโลกแห่งการเมืองและในการ rally base ให้ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ย มันต้องมาทุกตัวซึ่งเป็นตัวพ่อทำไมทรัมป์ชนะแฮร์ริสทรัมป์คือตัวอัลฟาของ Republican ไม่ใช่ Republican ที่เบาๆ เป็น Republican ที่แรงที่สุดที่เคยมีมาด้วยซ้ำตั้งแต่สมัยบุช เพราะฉะนั้นถ้าตัวอัลฟามาเองคะแนนได้เพิ่ม สิ่งที่น่ากังวลเกี่ยวกับการเมืองไทยไม่ใช่ธนาธรและไม่ใช่ทักษิณสิ่งที่น่ากังวลเกี่ยวกับการเมืองไทยก็คือว่าทั้งหมดนี้มันไม่ได้จบลงด้วยการวัดพลังกันระหว่างส้มและแดงสิ่งที่น่ากังวลเกี่ยวกับการเมืองไทยคือทั้งหมดนี้มันจบลงด้วยตุลาการภิวัตน์ที่ทำลายระบอบประชาธิปไตยแทนที่คุณจะปล่อยให้ทักษิณแข่งกับธนาธรเขาไม่ปล่อยหรอกฮะปัญหาของระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทยคือองค์กรอิสระที่เข้ามาจุ้น คือหน่วยงานทางตุลาการ ที่ถึงเวลาปิดเกมนักการเมืองถ้าคุณปล่อยให้มีการแข่งขันเกิดขึ้นถึงเวลาประชาชนตัดตัดสินเอง ถ้าเขาไม่เอาทักษิณและเขาเลือกพิธาถึงเวลาก็ต้องปล่อยให้เป็นเช่นนั้นนี่ไม่เคยปล่อยให้เป็นเช่นนั้นการเมืองของประเทศไทยเลยพังที่ดรทักษิณชินวัตรพูดถึงกติกากฎหมายเฮงซวยเนี่ยมันก็คือเรื่องต่างๆเหล่านี้แหละ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อกำจัดนักการเมืองกฎหมายซึ่งนำมาสู่การยุบการสอยสร้างความไม่เป็นธรรมในสมรภูมิแห่งการแข่งขันกฎหมายเฮงซวยเหล่านี้แหละคือทำลายระบอบประชาธิปไตย เป็นกฎหมายที่คณะรัฐประหารทิ้งไว้ และเป็นกลไกในรัฐธรรมนูญที่ฝังไว้โดยคณะรัฐประหารผ่านเนติบริกรซึ่งรับใช้คณะรัฐประหาร การเมืองมันควรจะเป็นธนาธรกับทักษิณแข่งกันแข่งกันส้มกับแดงแล้วคนเลือกแล้วคนจะปิดเกมทักษิณเองถ้าเขาชูพิธาเท้งหรือธนาธร นี่เราไม่ได้เห็นศึกนั้นนั่นคือศึกที่ประชาชนต้องการเห็น เพราะฉะนั้น ผมก็เลยไม่ต้องการลงรายละเอียดในในประเด็นที่ว่าทักษิณกับธนาธรซัดกันอย่างไรผมคิดว่ามันเหมือนกับว่าถูกหลอกให้มีการแบ่งแยกและปกครองแล้วก็รบกันเพื่อความสุขของฝ่ายเผด็จการ This is a hard foundation reformation moment คุณจะปล่อยให้เขามาทำให้เราทะเลาะกันทำไมในเมื่อแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราอยู่ฝั่งเดียวกันหมด คนซึ่ง enjoy การซัดกันแบบนี้มากที่สุด คือคนซึ่งอยู่ฝั่งเผด็จการ เขาแบ่งส้มและแดง เขาแบ่งทักษิณและธนาธร We were all originally on the same side ไม่ใช่หรือ So I'm not going to engage in this game of divide and conquer เพราะว่ามันเข้าทางฝ่ายเผด็จการ